ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอชุดปัดเงา โลหะนะครับ อย่างประเภทสแตนเลสอลูมิเนียมแล้วก็เหล็กนะครับแล้วก็มีเป็นพลาสติก เป็นบางชนิดนะฮะ ครับตัวนี้จะ เริ่มจากตัวนี้เป็นตัวล้อขนแกะนะครับ มีลักษณะปลายมนนะครับขัดตามซอกตามมุมได้ครับตัวนี้ ขนาดแกนอยู่ที่ สามมิลลิเมตร นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ ตัวนี้จะมีลักษณะแข็งใช้ ในการขัดหยาบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนิ่มลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบละเอียดนะครับผิวจะนิ่ม สุดนะครับใช้ตัวปัดเงา ตัวขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ส่วนตัวก้อนสีขาวจะเป็นตัวขัดหยาบนะครับตัวนี้จะใช้คู่กับล้อผ้ายีนนะครับ ขนาดสี่นิ้วครับ ส่วนนี้จะเป็นล้อสกอตไบรท์นะครับขนาดสี่นิ้วเป็นตัวทำความสะอาดพื้นผิวก่อน ทำการขัดเงานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นก้อนสีฟ้านะครับตัวนี้ขนาดสามร้อยกรัมครับ ใช้คู่กับล้อผ้าดิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้ใช้ สำหรับปัดเงาขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สนใจติดต่อโทรศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ หก สี่ สอง สองขอบคุณมากครับ